ก็บอกเลยว่าเดี๋ยวมันติดเตือนเห็นป่ะเป็นยังไง เป็นยังไง โอเคนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Mr. เซียง Channel นะครับวันนี้นะฮะผมมาที่เกม แมวมหาปลัยนะฮะ เป็นแมวทองเนโกะนั่นเองนะครับหรือ หลายๆคน เรียกกันว่า แมวนรกนะครับผมวันนี้นะฮะผมนะครับมาที่ทุน 3,500 นะเพื่อนๆมาทำ challenge เดิมๆเช่นเคยนะฮะ challenge นี้นะครับ เปิด auto 1,000 ครั้งครับกับ bet ละ10 บาทเพื่อนๆไปดูกันนะครับว่า จะรุ่งหรือจะร่วงนะครับผมไป ปึ้มโอ้ยเปิดแรกมาแล้วเปิดที่2ไม่มาเปิดที่3ไม่อุ้ยได้อยู่ จะมาไหมกับเวลาทองนะครับช่วงนี้ 11:50 น.นะฮะมาดูเวลากันนะครับ ช่วงเวลานี้ได้ไหมนะฮะหรือเวลาไหนมันเข้านะครับเพื่อนๆแนะนำผมหน่อยนะฮะ เอ้ยผมจะเปิดทิ้งไปก่อนนะครับ10 ครั้งนะฮะหลังจากนั้นผมจะเปิดเทอร์โบนะครับ เอ้ยแตกเมื่อไหร่เราจะหยุดเมื่อนั้นนะครับทุน 3,500 ของเรานี้จะเอาเรื่องไหมนะครับ บางคนบอกว่าการเติมเครดิตก็มีส่วนนะฮะว่าเติมเท่านั้นเท่านี้นะครับ อันนี้ผมไม่ทราบนะเดี๋ยวผมจะมาทำในคลิปถัดไปนะครับหรืออยากให้ผมทำในทุนเท่าไหร่นะครับบอกกันเข้ามาได้นะเพื่อนนะโอเค เอ้ยเลยวันแล้วนี่หว่าไป ยืบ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  เหลือ 3,400 แล้วเหลือ 3,400 โอ้ยวายเข้าเว้ยวายเข้าเว้ยวายเข้าเว้ยวายเข้าอีกเว้ย วายเข้าอีกเว้ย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  อย่างงามเลยครับผม เฮ้อมาโลดครับผมแมวมาไล่บ่ครับ10ลงมานะลูก10ลงมานะโอ้ไม่ได้นะไปต่อครับผมไปกันต่อไปกันต่อครับ ไปกันต่อไปกันอยู่ไหนอยู่ไหนกันมาทางไหนมาทางไหนคูณ2ก็ไปอีก20 บาท scatter เริ่มมา3แล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มแล้วนะฮะ มันต้องยังซี มันต้องยังซี ไปอุ้ยเงียบเลยว่ะ อย่าเงียบสิลูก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  อุ้ยมา3แล้ว scatter เรามา3หรือ2เมื่อกี้ อุ้ยทองทองตรงมาทองทองทองมาทองทองอุ้ยทองทองทองอุ้ยเสียดายว่ะ เงี้ยวะ แบบเต็มเลยพี่น้อง ไม่ท่วมเลยวันนี้ทอง อุ้ยเอียงวะ10โอ้ย10มันต้องยังซี มันต้องยังซีมันต้องยังซี มันต้องยังซีล่ะฮะ มาทุนเราเหลือ 3,300 แล้วเพื่อนๆเอ้ย 3,200 แล้วไปกันต่อครับ ไปกันต่อไปกันต่อเอ้ยเอ้ยอย่างเงียบสิเอ้ย อย่าวัดกันที่ต้นเกมนะครับต้องมาวัดกันที่ปลายเกมนะ มันต้องมาวัดกันที่หลังต้นไม่ได้แต่ปลายส่วนนะจ๊ะต้นไม่ได้แต่ปลายส่วนนะจ๊ะ มีดจิ้มจิ้มมีดมีดบอมีดบอมีดบอมีดดาม มีดดามมีดดามเป็นยังไงมายังไงมีดจัดเลยบาทนี้โอ้แมวเกลือวะ โอ้ย อุ้ยแมวกินเบียร์เว้ยแมวกินเบียร์เว้ยจังหวะนี้ โอ้ย ไปกันต่อครับปั่นเองนักเลงพอปั่นเองเหลือ900ครั้งแล้วครับเบ็ดเราเหลือ900ครั้งแล้วเพื่อนๆมาทอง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 พันช่างมา ต้องแตกแบบนี้ละเข้าไปเรื่อยๆแล้วซูชิมา ซุปบัวมาเว้ยบัวมาเว้ย ไปดิไปดิ เมียด ย่านบ่เรื่องใดคือปั่นดนแท้ บ่ต้องเกงบ่ต้องกลัวบ่ต้องเกงบ่ต้องกลัว อุ้ย scatter ทำไมเงียบจังเลยวะ เบิ่มเบิ่มนะลูก เบิ่มไม่นะลูกเบิ่มไม่นะลูกเบิ่มมาด้วยลูกโอ้ยมิดจัดแล้วครับพี่น้องเลย มิดจัดแล้วครับตอนนี้มิดจัดแล้วมิดจัดแล้ว เหลือเท่าไหร่จังว่ากันเหลือเท่าไหร่จังว่ากัน70โอ้ย มันไม่เบิ้ลให้เลยวะ เบิ่มเบิ่ม ซูชิ โอ้ย160แล้วซูชิดำโอ้ยอามเอ้ย ไป อย่าไปอย่าไปทองคำสวย สวย ไปเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วตีตื่นมาแล้ว3,000แล้ว3,000แล้วตีตื่นมาแล้วตีตื่นมาแล้วยาหายยาหายคูณ6อุ้ยคือบอลลัมนักๆไงเนี่ยวะ คือบอลลัมนักๆไงเนี่ยวะ คือบอลลัมนักๆไงวะไม่นะ เกมนี้มันคูณเยอะนะฮะถ้ามันแตกนะ มันได้เยอะมันได้เยอะ มันโอ้ย ปึ้มสวย ปึ้มสวย บึ้มอุ้ย scatter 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 โอ้ ยังวะ ไปไป มา เงียบจังเลย เงียบมากเลยครับปกติไม่เงียบขนาดนี้นะ ปกติไม่เงียบขนาดนี้ ทำไมเงียบจังเลยลูก เบิร์ดไป40เบิร์ดไป60ได้มา2 บาทโอ้ยจะเลื่อนพร เบิ่มสวยงามเลยทีเดียว สวยงามเลยทีเดียวสวยงามเลย โอ้ยแหมมันกำลังเสีย <laughs> เบิ่มสวย ขอล่ำหนักๆเนี่ยได้บ่ขอล่ำหนักๆเนี่ยได้บ่ ขอล่ำหนักๆเนี่ยได้บ่ scatter เริ่มมา3มันแล้วนะ scatter มา3อันเนี่ยอีกไม่นานเดี๋ยวมา4แน่นอนนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาใจเย็นๆเลยใจเย็นๆกันเลยปล่อยไปเลยปล่อยเล่นเองไปเลยปล่อยเล่นเองไปเลยนะฮะ ปล่อยเล่นเองไปเลย เรารอโบนัสครั้งใหญ่อ่ะ เอาสัก30 ล้านไปเลยนะครับ เอาไลฟ์ก็ถือว่าที่1พี่น้อง โอ้ ปวดบ่ได้อะล่ะ10โอ้ยเกิดพิษมองอีหลีมึงนี่ แจ็ค หลุนคือไผ่ได้กูปะเนี่ย ไป ได้กระจิบกระจอมอยู่โอ้หัวเสียเถอะวะ ทองคำทั้ง มาจังสีนี่แหม ชอบแตกเบิ้ลๆนะไม่ scatter เอาไว้ทีหลังก็ได้แต่ขอแค่แตกเบิ้ลๆมาเรื่อยๆได้เรื่อยๆเนี่ยเนาะ ดีกว่าจะไปแตกแบบ เข้า scatter เข้าโบนัสอยู่นั่นมัน เสียเวลาครับ แตกเรื่อยๆแบบนี้มันดีนะครับได้รุ่นได้รุ่นมันได้รุ่น มันได้รุ่นเหลือ 2,700 แล้วตอนนี้ทุนบกลงมาอยู่ที่800แล้วครับ ยังบ่ทันเห็นไงเลยว่าสิได้ขึ้นเฮ้ย มันสิมาบัดนี้ละ อึ๊บอึ๊บโอ้ ย มึงมาสีเดียวกันอีก บึ้ม นี่บ่แตกเลยวะ หัวร้อน โอ้ย ปัจจังสันคือบตกให้กูเนี้ย ไป ฝากติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมา live stream กันนะอุ้ยทองคำแทง ทองคำแทงมาอุ้ยมึงลวง บึ้มโอ้ มาเรื่อยแบบนี้ทุกตานะกด60ตา ได้ตาละ60เนี่ยโอ้รวยเลย แต่ทำไมมิดจัดขนาดนี้ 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 จะเป็นยังไง จะมาไหมจะมาไหมจะเป็นยังไงจะเอายังไงจะเป็นยังไงจะมาไหมไม่มาจริงๆเหรอกูเหลือ 2,500 แล้วตอนนี้ แมวนรกเฮ็ดเส้นกูแล้ว ไปกันต่อครับผม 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 ได้2 บาทแตกตั้งหลายรอบ ง่ายกินเดียดมึงเอ้ย มิดจัดเลยครับพี่น้องเลย ตอนนี้ทุนเราบวกลงมาที่1,000แล้วนะ ยังไม่แตกเลยครับ โอ้ มันต้องยังสั้นมันต้องยังสั้นเบียร์เฮ้ยเกเตอร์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 เตอร์เกเตอร์มาแล้วครับผม ความหวังของศาสตร์มาจนได้ มาจนได้แตกบ่ดีมึงทุบแท้ มา เอาคัก เอาคัก บึ้ม ฮึม โอ้ เบิดแล้วโอ้เบิดแล้วความหวังของศาสตร์กู บึ้ม บึ้มโอ้ บึ้ม บึ้มโอ้ บึ้ม โอ้ มึงเอาแต่คูณมานี่บ่ บึ้ม โอ้ บึ้ม ให้กูจักตานี่ก็ได้ ไม่มาเนี่ยไม่ โอ้ โอ้ยหัวใจที่อับสลาย ไปต่อ ไปต่อ โอ้ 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 ได้ขึ้นมา200เดี๋ยวมันก็มาอีกเดี๋ยวมันเคยมาแล้วมันก็ยาม เสื้อข่อยนี่ เสื้อบ่มาบ่ มาบ่จังหวะนี่ ข้างเลยวะ ข้างเลยวะ เงียบจัดเลยบาดเนี่ย โอ้ยานมันยาน เบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่มเบิ่ม เสียลม เหลือ700กว่าครั้งแล้วนะ ยังไม่แตกเลยอ่ะ โอ้ กูนั่งเบิ้งมึงเนี่ยกูเศร้าเสียเลย ยากับกูรด มันย่ำเขาจะเก็ตเตอร์สู้กูมาแตกกูแน่นี่แน่ วู้ โน่ ขี่ปลาฟ้า ไป มีอารมณ์เสีย เฮ้ย เร็วตีตื่นวะ เดี๋ยว2,300เลยพี่น้อง เบิร์ดไป1,000 กว่าบาทเหรอ เบิ่มสวย 0 44มา scatter เขาอีกลูกขอแก้มือขอแก้มือ ขอแก้มือขอแก้มือขอเฮ้ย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 ได้รุ่นหลายได้รุ่นหลายได้รุ่นหลายจังหวะนี้ ต้องมาแล้ว ขอ ขอขอขอโอ้ย ปึ๊บปึ๊บโอ้ ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวมันตีตื่นเห็นป่ะเป็นยังไง เป็นยังไง ถ้าเขา scatter เมื่อกี้นะบอกเลยว่าเศรษฐีหน้าใหม่ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ ขออีกขออีกหน่อย บอกแล้วว่ามาตีตื้นบอกแล้วว่ามาตีตื้นบอกแล้วว่ามาตีตื้น บอกแล้วว่ามาตีตื้นบอกแล้ว บอกแล้วว่ามาตีตื้นบอกแล้วเจลงมาลูก อุ้ยเจลงมาลูกต่อเนี่ย บอกแล้วคอยบอกแล้วว่ามาตีตื้นคอยบอกแล้ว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 มิดอีกแล้วไปอีกแล้วหยุด ตีตื้นขึ้นมาจนได้นะครับ โอ้เหนื่อยกันเลยนะครับเพื่อนๆก็วันนี้นะฮะก็แมวนะฮะก็พาผมตีตื้นขึ้นมา1,000 กว่าเนาะ1,000 กว่าบาทนะฮะก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว คลิปนี้ก็จะพอแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะฮะ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรดันเกมไหน บอกกันเข้ามาได้นะฮะ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับ ผมจะกลับมา live stream เช่นเคยนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดี ครับผม